ดมน มีฉันหนึ่งคนที่จะยืนอยู่เคียงข้างใจ ตะวันสาดแสงตรงเส้นขอบฟ้า คือสัญญาณว่าชีวิตต้องก้าวไป เพียงใจเธอกล้า
ถึงแม้ข้าวของตอนนี้ยังแจกจะหมดแล้วนะฮะแต่เรามีของมาสมทบเพิ่ม
มั่นคงและ
มีเยอะวันนี้เอามาเยอะคุณเลิศ
นะ ครับ
ชมรมบ้าน
เอาข้าวไหมครับ
ให้มาบริจาคอีก เป็นไงคะ
ฮะพี่อยู่เฝ้าบ้านคนเดียว
ลำบากไหม
ไม่เดียวด
ฮะ
แล้วมีใครเข้ามาช่วยหรือยัง
าย สัญญาฉันขอสัญญา
ทีมเดียวกันหรือเปล่า
ทีมดาว ของหมดหรือยัง
อ๋อนี่ อ๋อนี่เรามาเจอทีมงานของเราแล้วนะฮะ
เดี๋ยวของมาอีก
พวกเรากระจายกันไปแจกสิ่งของนะครับตอนนี้เรามาเจอกันโดยบังเอิญโดยไม่ได้นัดหมายนะฮะนี่คือทีมงานของคืนฟ้าใสนะครับ
ไม่เดี๋ยวข้างหลัง
ร่วมแรงร่วมใจกันอย่างมากนะฮะ อยู่บนชั้น2นะฮะซึ่งการแจกของก็ยังยากลำบากเลยคิดดูแล้วกันฮะ
พูดซะเสียงแหบ
พอหรือเปล่าวะ
ระวังนะครับ
สามดีไหมอ่ะมีสามคนนี่
ฮะ
เขาลงไม่ได้
เราก็จะช่วยกันนะทั้งทีมพี่ๆทหารนะที่ได้มาช่วยกันแจกสิ่งของให้กับพี่น้องของเราที่ได้รับความเดือดร้อนนะฮะ
ออกมาได้เปล่า เอาข้าวเอา
ก็เราก็จะมีผ้าห่มนะฮะแล้วก็มีข้าวกล่องแล้วก็มีสบู่ด้วยนะครับ
ใช่พี่
เครื่องใช้สิ่งของที่จำเป็นนะฮะโชคดีนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับอย่าลืมดูรายการคืนฟ้าใสนะครับ
มาจากไหนคะ
ครับรายการคืนฟ้าใสครับ
รายการคืนฟ้า
ครับเป็นกำลังใจให้ครับ สู้ๆนะสู้ๆ
อ๋อดีจังเลยนะเขาไม่ตัด
สู้
ระวังนะคะ ระวังระวัง
<laughs> ฝากกับคุณป้านะครับนะ
กล่องเอข้าว
มีอีกนี่ไง
ข้าวตรงไหน
โอ้มีน้องหมาด้วยน้องหมาน่ารักมากเลย
น้องหมา
แบ่งให้แบ่ง
น้องหมานะน่าสงสาร
ครับ
น้องหมา
เป็นกำลังใจให้พี่ๆนะครับสู้ๆนะอดทนหน่อยนึงนะ
อย่าลืมดูรายการนะคะ
อีกไม่นานพวกนี้ก็จะหายไปสิ่งที่ไม่ดี
อยู่เฝ้าบ้านเหรอคะ
ตายแล้วคุณแล้วไฟฟ้ามีใช้ไหม อ๋อ เดี๋ยวค่อยเอาน้ำมัา
คร บ
แล้วไม่ไปไหนเลยเหรออยู่ที่บ้านน่ะ เหรอตายแล้วแล้วมีน้ำเหรอครับอ๋อค่ะ แล้วเอาอะไรเพิ่มไหมคะผ้าห่มเอาไหมลูก อ๋อค่ะไม่พอก็บอกนะคะ
เป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆครับอดทนหน่อยนะครับ
ค่ะ
ต้องการเพื่อน
ฮะวันนี้เรามาเจอพี่เขาฮะซึ่ง
ต้องการเพื่อนไหมจ๊ะน้อง
เป็นไงครับพี่ที่นี่ท่วมนานหรือยังครับ
ก็ประมาณเกือบ3 อาทิตย์แล้วครับ
อ๋อ
เริ่มท่วมตั้งแต่ประมาณวันจันทร์ที่24อะครับ
อ๋อแล้วตอนนี้ระดับน้ำนี่ลดหรือว่าเพิ่มครับพี่
อ๋อเหรอคะ
นี่รถครับเนี่ยเดิมขึ้นสูงสุดที่ตรงนี้ครับ
อ๋อ
นี่คือจุดที่สูงสุดครับ
ตอนนี้ลงบ้างใช่ไหม
ครับ ก็ขอให้ลงไวๆนะระดับครับ
ลงมาคืบหนึ่งแล้วประมาณคืบหนึ่งครับ
ครับ
อ๋อนะคะ
แต่ว่าหลังจากที่วางบิ๊กแบ็กก็ลงแต่ว่าช้าช้า
อืม อ่
แล้วคิด
ช้ากว่า
า
ว่าอยู่ได้ใช่ไหม
ได้ครับเพราะว่าข้างบนแยกหม้อไฟบนล่างนะก็คือข้างบนก็มีไฟมีน้ำก็สามารถ
ครับ อ๋อยังสามารถใช้ไฟได้อยู่นะฮะ ครับ
อ๋อก็ขอให้
ครับขอเป็นกำลังใจให้นะพี่นะฮะ
ระวังเรื่องงูนะงูมันหนีน้ำอยู่ข้างบนเลิศเธอ
อ๋อครับ
ไม่มีเซรั่มด้วยนะไอ้เซรั่ม
ฮะเราก็นำสิ่งของเข้ามาแจกให้กับพี่ๆเราที่อยู่ภายในนะครับด้านในซึ่งพี่เขาบอกว่าเป็นเดือนแล้วออกจากบ้านไม่ได้นะครับ
การบริจาคเนี่ยนะคะเลิศบางทีเนี่ยหนึ่งเราต้องระวังไฟดูดเพราะว่าสายไฟฟ้ากับน้ำเนี่ยเป็นของต้องห้าม
ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วก็หนึ่งที่สำคัญที่คนเรานึกไม่ถึงก็คือพวกสัตว์พวกงูพวกอะไรอย่างเงี้ย
สัตว์มีพิษนะ ครับ
น้ำท่วมเขาจะหนีขึ้นไปต้นไม้บางทีเขาไม่จงใจหรอกเขาก็จะหลบภัยเหมือนเราแต่บางทีเนี่ย
ใช่ครับ ฮะ เขาคิดว่าเราจะไปทำร้ายเขาฮะ
ใช่เพราะฉะนั้นต้องระวังสำหรับคนที่ไปบริจาค
ครับ ครับ
หนึ่งเรื่องไฟ
ฮะ
สายไฟฟ้าเพราะเขายังไม่ได้ตัดไฟ
ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วก็
ยังใช้ได้อยู่บางจุดนะฮะ
เกี่ยวกับพวกสัตว์มีพิษด้วย
ใช่ครับฮะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นข้อควรระวังสำหรับ คนที่จะไปช่วย
ฮะคนที่เข้ามาช่วยด้วยแล้วก็พี่น้องของเราด้วยนะฮะที่อยู่ตามบ้านนะครับ
ใช่ แล้วยิ่งถ้าเขาไม่ตัดไฟเนี่ยอันตรายเพราะว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยมันจะมาแบบ
ครับ มากับน้ำ
มากับน้ำ
ฮะ
ข้างในมีคนไหมคะ เดี๋ยวนะคะ ออกมารับของได้ไหมคะ
อยู่ไหน
มีเลิศ
เราก็จะมีน้องอ้อมนะซึ่งคอยตะโกนถามว่าข้างด้านในมีคนหรือเปล่าได้ยินเสียงแว่วๆฮะแต่มองหาตัวไม่เจอนะครับ
คนอยู่ไหนคะ ไหนอะ แล้วเอาเข้ามารับได้ไหมคะ
ฮะตอนนี้เรามีพี่น้องเราฮะที่ติดอยู่ด้านในฮะไม่สามารถที่ออกมาด้านนอกได้นะครับก็
เรามีอาสาสมัคร
ขาดการได้รับความช่วยเหลือนะฮะเรามีอาสาสมัครซึ่งเป็นน้องอ้อมนะฮะ เราต้องปีนป่ายนะครับปีนเข้าไปที่รั้วฮะแล้วก็ยังมีความสูงชันแล้วก็แหลงเหล็กแหลมคมมากเลยนะฮะ
อ้อมให้เขาออกมารับไม่ดีกว่าเหรอน้องแขวนไว้เพราะว่าเขายังไม่ได้ตัดไฟ
ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมากนะครับนี่คือหน่วยอาสาจิตอาสาจากทีมงานคืนฟ้าใสนะครับ
ให้เสียบแล้วให้เขามาเอา
ไหนอะคน
เดี๋ยวเขามาเองเหรอพี่
ตรงนี้มีแต่น้ำเน่าพี่
จริงๆอะมีพี่ตรงนั้นเขาน่าจะมาให้ได้ไง
เออ
แล้วถ้าเขา
อันนี้นะฮะมันอยู่คู่นะ
เข้าไม่ได้
มีเรือตรงนั้นนะพี่เขาลงพายมา
ระวังระวังลูก
เออทำไมไม่ให้เรือตรงนั้นเขาพายล่ะ
ไหนอะ
ไปไม่ได้หรอกอย่าไป
อ๋ออันนี้มันซอยตัน
เข้าประตู
รู้ทางใช่ไหมคะ รู้
ครับ
น้องเลิศเราก็ต้องอ้อมแล้วหรอกเพราะเราช่วยเขาไม่ได้เพราะว่า
ครับแต่เราเห็นคนแล้วนะเราเห็นพี่น้องเรานะด้านในฮะ
ไปอีกซอยหนึ่ง
เราก็ต้องอ้อมไป
ใช่ครับแต่อยู่ไกลมากจากเราครับต้องอ้อมซอย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องอ้อมเพราะว่า กว่าที่เราจะไปช่วยเนี่ยเขามีกำแพงแหลมมากกั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอยู่บนหลังคา
ใช่ครับ ฮะ
เพราะฉะนั้นเราถือว่าเราได้บุญนะ
แต่กี้ลองเสี่ยงดูแล้วฮะแต่ไม่ไหวจริงๆ
ค่ะอาสาสมัครดิฉันก็ยังไม่ได้แต่งงาน
แต่รอนะเราจะไปฮะเราจะไปให้ถึงนะสักครู่หนึ่งนะครับเรากำลังเดินทางไปอีกซอยหนึ่งเพื่ออ้อมเข้าไปด้านหลังนะฮะของซอยนี้นะครับตอนนี้เป็นซอยตันนะฮะ
ตะวัน ลับลงตรงเส้นขอบฟ้า อีกไม่นานจะย้อนกลับคืนมาใหม่ เหมือนดังพายุ เมื่อพัดผ่านพ้นเลยไป ที่เหลือคือใจกับเรื่องราวของเมื่อวัน วาน หยัดยืนก้าวเดินต่อไป นะเธอ จริงเสมอ ที่เธอจะยังมีฉัน ถึงเหนื่อยอ่อนล้าฝ่าไป ถึงฝั่งฝัน เพราะอีกไม่นานเรื่องร้ายๆก็จะผ่านพ้น ส่งใจถึงเธอ จากฉันเป็นกำลังใจ ฝากดอกไม้ฝากรอยยิ้มแด่ใจทุกทน เมื่อเม็ดฝนสา
พี่ปลื้มใจมากเลยวันนี้พี่ได้มาแจกืชุมชน
ท้องฟ้าจะหายม ดมน
คลองสอง
มีฉันหนึ่งคน
ใช่ไหม น้อง
ที่จะยืนอยู่เคียงข้าง
เขาบอกว่าที่เนี่ยน้ำท่วมมาตั้งนานแล้ว
ใช่ครับ
นะแล้วก็เขาลำบากมากนะเลิศลองตะโกนถามเขาหน่อยสิ ว่าเขาลำบากเขาอยากได้อะไร
พี่ครับ น้ำท่วมลำบากมากไหมครับ แล้วต้องการอะไรเป็นพิเศษครับตอนนี้ครับ อะไรก็ได้
โคศก ประจำคุณแนนซี่
ตอนนี้เราได้นำสิ่งของมาแจกจะมีทั้ง
เสียงดัง
ผ้าห่มนะฮะแล้วก็มียารักษาโรคนะครับแล้วก็ยังมีสบู่
ข้าว
มีข้าวกล่องฮะนำมาแจกให้กับพี่น้อง
เขามีห้องน้ำสำเร็จ
ชาวชุมชน2ห้องนะครับ ซึ่งด้านนี้อยู่ด้านในลึกๆฮะหลายท่านนะที่ความช่วยเหลือเข้ามาไม่ถึงนะครับแต่พวกเราชาวทีมฟ้าคืนฟ้าใสนะครับได้เข้ามาช่วยพี่น้องในบางส่วนแล้วนะถึงแม้จะไม่ได้ทั้งหมดนะแต่เราก็พยายามแจกให้ได้มากที่สุดนะครับเท่าที่เราจะมีของที่มานำมาบริจาคนะครับ
ต้องการยารักษาโรค มีสบู่ แต่ ส่วนหนึ่งของสังคม เฮ้ยในนั้นมียารักษา
ส่วนด้านในก็ยังมี พี่น้องฮะที่รอรับการช่วยเหลืออีกมากมายนะครับแล้วก็
แล้วถุงใหญ่ๆยารักษาโรค เพราะยาเราซื้อได้ไม่ครบ
ระดับน้ำก็จะลึกไปเรื่อยๆนะฮะตรงนี้ชุมชนนี้ส่วนมากก็จะเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวนะฮะ
เขาไปเอากล่องใหญ่มาให้พี่ มีป่ะถ้าพี่จำได้ว่ามียา
ซึ่งพอน้ำเข้าไปแล้วท่วมเข้าไปในภายในบ้านแล้วก็ไม่สามารถที่จะนอนได้นะฮะก็ต้องหาที่พักอาศัยกันชั่วคราว ฮะช่วยฝากแบ่งให้กับพี่ๆที่อยู่ด้านในด้วยนะ ฮะหลังละผืนนะครับหลังละผืนนะจะมีสบู่ด้วยนะครับมียารักษาโรคนะฮะ
เนี่ย
ครับแบ่งกันนะฮะหลังละผืนนะครับ บ๊ายบาย
นะคะวันนี้เนี่ยคณะเรามีความสุขมากเลยน้องเลิศ
ครับ
เพราะว่าเรามาความรู้สึกเราอะไม่ว่าคนจนคนรวยตอนนี้เจอหมด
ก็ลำบากนั่น
น้ำท่วมทั่วทุกคน
ใช่ฮะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยบางทีเขาบอกว่ายังไม่มีใครเข้ามาเลยเนื่องจากน้ำลึกมาก
ครับ
นะคะก็รู้สึกภูมิใจนะน้องจ๋าตั้งแต่เรามาเนี่ย
ค่ะ
เราเป็นจิตอาสาเนี่ย
ค่ะ
เรามาทำที่นี่กี่วันแล้วลองถามน้องเขาสิ
ประมาณ1สัปดาห์แล้วอะค่ะ
ที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยน้ำแสดงว่าน้ำท่วมนานสิคะ
นานมากเลยค่ะ
หรอแล้วแถวนี้ทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่าชุมชนคลองสองหรือยังไง
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นชุมชนคลองสองด้านใต้ค่ะจะอยู่เหนือเขื่อนค่ะ
เหนือเขื่อนเพราะฉะนั้นแถวนี้ก็เจอหนัก
ใช่ค่ะ
ทหารก็คงเหนื่อยเหมือนกันนะพี่ว่า
เหนื่อยมากค่ะทหารค่ะ
นะคะ น้องเขาเนี่ยเป็นจิตอาสาซึ่งบ้านก็น้ำท่วม
ใช่ครับ
นะคะอยู่ที่ไหนคะเมื่อกี้
บางกรวยค่ะ
บางกรวยแต่มาช่วยถึงนี่เลย
ค่ะ
ตัวก็ท่วมหนักมากฮะ
นะคะ
ค่ะ
โอ้เนี่ยก็น่ายกย่องนะเพราะฉะนั้นคนที่ประสบอุทกภัยเนี่ยไม่มีอะไรจะทำก็มาเป็นจิตอาสา
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็น้องทหารนี่ก็มาทุกวันนะข้อมูลต่างๆนี่เราก็ถามเขารู้ละเอียดกว่าเราเพราะเขาลงพื้นที่
ใช่ครับ วันนี้
โอ้น่าสงสาร
เรามีโอกาสได้เข้ามาช่วยเหลือพี่น้องนะครับคนไทยทั้งผู้คนมากมายที่รอรับการช่วยเหลือนี่เป็นแพนะฮะ เป็นแพไม้ไผ่นะฮะเป็นภูมิปัญญาท
แจกให้หมดเลย อันนี้อะไรอะพี่
ี่ชาวบ้านทำขึ้นเองนะระวังนะระวัง
ตายแล้วใจเย็นใจเย็นตัวเอง
ฮะ
เลิศรู้ไหมเนี่ย
ครับ
เวลาเรามาบริจาคเนี่ยบางที่เนี่ยเรือทหารเข้าไม่ได้เพราะว่าติดกระสอบทรายติดเขื่อนติดอะไรแล้วเรือทหารก็จะมีปัญหา
ใช่ครับ หลายอย่างอุปสรรคมีฮะทุกเส้นทางเลยครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากให้เราเข้าไปช่วยเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีแก้ไขของ
ครับ ใช่ฮะ
น้องๆทหารก็คือว่าเราก็เอาของที่เราเข้าไปไม่ถึงเอามาฝากไว้แล้วเขาก็จะพายเรือแจกกันเองเพราะถ้าเรือทหารเข้าไปก็ลำบาก
ฮะ ใช่ครับ
ใช่ไหม เพราะว่าจุดสกัดมันเยอะนะคะเราก็อยากช่วยอ่ะ
ฮะน้ำท่วมเรามองไม่เห็นเนาะมีจุดสกัดอย่างที่
นะ ใช่แล้วเราก็นั่งเรือมานี่ก็สงสารเรือเหมือนกัน
ครับ ฮะ
นะบางที่เรือเข้าไม่ได้อ่ะนะ แคบใช่ไหม
ครับ
วางกระสอบทรายขวาง มันก็ลำบากที่พวกเราจะเข้าไปช่วยไง
เอาเป็นว่าเราน่าจะฝากสิ่งของนี้ไว้เพื่อให้พี่ๆเราส่งต่อนะครับ
นะ เราจะต้องฝากเพราะเรือเข้าไม่ได้ พี่ก็ส่งต่อแล้วการอ้าวรับพี่ทหาร
แบ่ง นะครับ
อ่ะระวังนะคะอ่ะ
คุณทัศน์คุณ
ปรบมือให้คุณทหารเขาหน่อัย
คร บ เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องนะครับทุกท่านเลยนะฮะ
นะคะนี่ขนาดน้องทหารนะเขายังรู้เลยนะ
ให้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไป่
ใช
ไวที่สุดเนาะ
ใช่
ฮะ
อ๋อเพราะฉะนั้น
ครับ
ขวัญใจประชาชน
อ๋อ
ทุ่มทั้งใจค่ะ
โอ้โห น้องเขาพูดว่าไงนะ
ทหารทุ่มทั้งใจเพื่อรับใช้ประชาชนค่ะ
เอ๊ ให้พูดหน่อยพูดหน่อยพูดหน่อย
ไม่มีอะไรพูดแล้วครับ
ฮะ
ตื้นตันใจแล้วครับ
อ๋อจะร้องไห้ตื้นตันใจ ก็ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมนิดนึง
ก็ฝากนะครับเวลาไปช่วยก็ให้ทั่วถึง ใครไม่ทั่วถึงก็อย่าไปสร้างสิ่งกีดขวาง เพราะว่าบางคนบางจุดเขาจะเข้าไม่ถึงนะครับ ฝากตรงนี้ด้วยนะครับ
เขาก็อยากจะไปช่วย
ครับเขาอยากไปช่วยแต่
ค่ะ
มีอุปสรรค
ค่ะน้องอีกคนหนึ่งข้างหลังเดี๋ยวน้อยใจคนนี้เสี่ยง หันหน้ามาคุยกับท่านผู้ชมหน่อย
ไม่มีอะไรจะคุยนะ
ตื้นตันหรือยังไง
เครื่องอย่างเดียวเลย
ครับผม
แล้วตื้นตันหรือยังไง
ครับดีใจฮะ
ดีใจ
ครับผม
อ๋อจะฝากอะไรให้สำหรับคนประสบภัย
ก็ขอให้สู้ต่อไปครับ
เหมือนดังพายุ เมื่อพัดผ่านพ้น
นะคะวันนี้คืนฟ้าใสร่วมใจช่วยภัยน้ำท่วมนะคะก็ รู้สึกได้บุญน่ะแล้วก็ดีใจนะคะเราก็ยังมีน้องเลิศ นะคะแล้วก็ทีมงานเรานะคะน้องแจ้นะและพี่ๆแล้วก็เพื่อนชาวไทยของเราที่อยู่เนเธอร์แลนด์ซึ่งตอนนี้ก็ได้กลับไปแล้วนะคะก็คิดว่าจะมาใหม่นะคะวันนี้แนนมีความสุขมากเลยคุณเลิศเพราะว่าอบอุ่นน้องๆทหารเนี่ย นอกจากเขายังเป็นรั้วของชาติแล้วเขายังช่วยชาวไทยด้วยกันนะคะก็ เดี๋ยวขอฟังความคิดเห็นของน้องเขานิดนึงแล้วการคนไหนดีเป็นตัวแทนให้พี่แนนหน่อยว่าเป็นยังไงตั้งแต่มาเป็นอาสาสมัครคนนี้แล้วกัน
ครับ ก็นะครับก็รู้สึกดีครับก็ มันเป็นหน้าที่อยู่แล้วด้วยครับเราก็ต้องทำมันให้ดีที่สุดครับก็ทำเพื่อประชาชนมันเป็นงานของเราอยู่แล้วครับอย่างที่คำที่เขาบอกนะครับ กองทัพบกเพื่อประชาชนนะครับ ครับคำนี้เป็น คำที่สั้นๆแต่ได้ใจความครับ
โอ้โห ปรบมือให้ทหารหน่อย
ขอบคุณครับ
นะคะหลังจากที่เราฟังความคิดเห็นของ น้องๆนะคะที่เป็นทหารซึ่งมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมอยู่นะคะสปอนเซอร์คุณสัตยาเป็นไงบ้างได้เห็นวันนี้
ก็อยากจะเชิญชวนคนไทยนะฮะที่ ยังมีโอกาสที่จะมาช่วยผมคิดว่าน่าจะมาช่วยกันนะฮะไม่จำเป็นต้องมาช่วยเงินอย่างเดียวนะฮะว่าใครมีอะไรก็มาช่วยมีกำลังมีความคิด มีอะไรต่างๆที่คิดว่าช่วยได้ก็ไม่ควรจะอยู่บ้านเฉยๆนะถ้าคุณน้ำไม่ท่วมหรือท่วมนิดหน่อยแล้วออกมาทำอะไรได้ผมคิดว่าน่าจะช่วยกันออกมาโอกาสนี้ก็ เป็นโอกาสที่คนไทยได้แสดงน้ำใจต่อกันนะเพราะนั้นก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้แสดงน้ำใจให้คนที่เดือดร้อนได้เห็นว่าคนที่ไม่เดือดร้อนเนี่ยก็ยังคิดถึงเขาแล้วก็พยายามที่จะให้กำลังใจกันก็อยากเชิญชวนคนไทยให้ออกมาช่วยคนไทยด้วยกันกันเยอะๆครับ
ก็จะเหมือนกับคนไทยเรารักกันเห็นใจกันก็ตอนน้ำท่วมนี่แหละ
ถูกต้องครับ
นะคะขอบคุณพี่สัตยาค่ะนะคะเจ้าของเซ็นทรัลแอร์นะคะได้ข่าวว่าจะมาติดแอร์ <laughs> แถวนี้
รอน้ำรถก่อน
<laughs> แซวเล่นน้องแจ้ค่ะ
ก็นะคะวันนี้เรามาให้กำลังใจกันเป็นครั้งที่ 4 แล้วนะคะ เราก็จะทำกันต่อไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำจะลดแล้วก็กลับสู่ภาวะปกตินะคะ ก็ขอให้คนที่ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ มีกำลังใจเข้มแข็งทั้งกายและใจนะคะ แล้วก็หาความสุขนะคะ ในภาวะวิกฤตเช่นนี้ เราจะได้มีความสุขแล้วก็ไม่เครียดกันนะคะ แล้วก็จะได้สุขภาพดี สู้กันต่อไปต้อนรับปีมังกรทองนะคะ สวัสดีค่ะ
สำหรับผมเลิศนนท์ศิลาก็มีโอกาสพากับน้องทัศน์มาด้วยฮะทัศนพลนะครับกับทีมงานต้นข้าวเรคคอร์ดนะครับน้องมะเหมี่ยวมาด้วยกันนะครับ กับข้าวสิ่งของไม่มากไม่น้อยอะไรมากมายแต่มากันด้วยใจนะครับ เพื่อมามอบสิ่งของให้กับพี่น้องพวกเรานะครับ
นะขอขอบคุณนะคะทางคณะพันพิอะไรนะพันตรีสุกฤต นะคะ แล้วก็ ซึ่งประสานงานแล้วก็น้องๆนะคะแล้วก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นต้นข้าวดนตรีนะคะ บริษัท NK Express Travel นะคะ คืนฟ้าใสร่วมใจช่วยภัยน้ำท่วมค่ะ สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีค่ะ มาเมซองนะคะ แล้วก็แกลนเมอร์เคียวฟอร์จูนค่ะ แล้วก็สปอนเซอร์มากมายซึ่งเราขึ้นให้นะคะ ก็ขอสาธุอนุโมทนาบุญด้วยกับทุกท่านนะคะ อย่าลืมนะคะก็สนใจร่วมบริจาคกันนะคะ เรายังต้องการ
สัญญาฉันขอสัญญา
ผู้ใจบุญอยู่ 0859399909 ค่ะวันนี้นะคะแนนต้องขอลาไปก่อนค่ะ
เธอไม่เดียวดาย
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สัญญาฉันขอสัญญา